ความมันที่สัมผัสได้ในศึกมวยไทยปะทะต่างชาติที่ครองใจแฟนมวยไทยทั่วประเทศ ช่อง แปด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์อาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ พบศึกมวยรอบไทยวัสดุ Four Man Tournament Series การชิงชัยของ สี่ นักสู้พันแกร่ง ซีรีส์พิกัด หกสิบ กิโลกรัม เพื่อหาแชมป์มวยไทยตัวจริง เพชรเพชรบัญชา มวยแข้งโหดสายสุดคมจากสุพรรณบุรี ยอดวิทยาสันติมวยไทย มวยจอมลุยคนเหล็กหมัดเพชรฆาต แอนเจลอส เกียร์คูมิส นักรบหมัดสั่งจากกรีซยูเนส ซามี ดาวรุ่งแข้งเดือดจากแอลจีเรีย ร่วมด้วยจอมลีลาเชิงสูง เพชรน้ำงาม ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตาโค มวยดีกรีแชมป์ปะทะอเมริกาใต้สายลุยฮวนเฮอร์นันเดส มวยจอมลุยจากโคลอมเบีย ขุนเข่ากระเปอร์แชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตาโคดวนน้ำหอมหมัดสั่ง ดีนเบนเซดิราจากฝรั่งเศส สาวศอกคมฝีมือจัดจ้าน ขวัญใจสอตะวันรุ่ง ชนกับสาวหมีขาวจอมบุก คริสติน่าทซินกาเอวาจากรัสเซีย พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที ช่อง แปด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ Four Man Tournament Series ถ่ายทอดสดอาทิตย์นี้ทางช่อง แปด หนึ่งทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด